โอ้ย
ไปบ่ได้พี่น้องไอ้นอกจาก
มือกล้องมาพิงแดดกันสะดอก
ระวังเด้อ
ฮะ
ลงไปอันเราทันได้ตอกทำได้ฮะ
เห็นบ่ ตกอยู่แล้ววะ
ไปดี
สวัสด
งี้เกี้ยีวน่ะตบมือ ห้องบ่ได้บ่
ห้องบ่ได้ ห้าปากเขาอยู่
เต็มปากอยู่เนาะ โคตรไปเลย ไม่บ่นี่เท้า
จบพอดีตาวันตูเต มาทางนี้ ขวดหมอโกเตพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่คนกลุ่มกลุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันกุ้มๆทางนี้
อืมเอา หอแหกแต่กระโปะเริ่มมาครบเธอเล็กเธอละหน่อย
ขยายบ่
มือละเล็กมือละเล็กมือละหน่อยได้พี่น้องเอ้
ขยายพื้นที่พี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีป้าลุง
ยเนาะ อ่า
เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะพบพ้อกัน้ยามเช้าๆมื้อนี้ก็กับช่อง
เอ ย
YouTube แม่น้องนิวคือเก่าคือเดิมป้าลุงเอ้ย
เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีเมนูหยังเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะทางแม่น้องนิวเพิ่น
เป็นหยังไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยนอกจาก
โอ้ย มือกล้องมาพิงแดดก่อนสะดอก
ระวังเด้อ
ฮะ
ลงไปอันเราทันได้ตอกทำได้ฮะ
เห็นบ่ ตกอยู่แล้ววะ
เฮ็ดอ่า
ยังบ่แล้วบ่ทั่วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะพอแค่กำลังเริ่มเฮ็ดอยู่
โดย
อ่า นี่ทาง เจ๊กำลังปูนกำลังสั่งลูกติ่งมาพี่น้องเอ้ยเนาะ สั่งลูกติ่งสั่ง อ่าผ้ากระจาดเนาะหรือว่าผ้าไม่เหี้ย
หนาวพี่น้อง
มามาขังให้มีตุ้ยเฮ็ดห้องหนึงอยู่นี่พี่น้องเอ้ย พอได้เพิ่นใบเครื่องไว้ของเนาะ อ่าเครื่องของมาก็เอาเข้าในห้องนั้น แต่ว่าเราสิเข้านอนหันก็แล้วแต่เรา หากมาเรานอนออกพี่น้องเอ้ยเขาไปนอนในพุ่นเนาะ
หนาว ใช่ไหมยามร้อนเนาะ
อืม
ยามร้อนเพิ่นอาจสิ
ยามฮ้อนเราก็มานอนอยู่นี้
นอนก็ได้ไปนอนดินนอนหัวพี่น้องเอ้ย
อืม
ว่าช่วงนี้นะฤดูหนาวบ่ได้ดอก
แม่น
ถ้าอยู่ในแท้ก็ป้าโจ้
เลย <laughs> พี่น้องเอ้ยทางหลังเอาบุญก็ เป็น มะม่วง ดกอลีพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนเด้อสบายดี เอฟ ซี อย่างที่บุญบรรทุกทานเนาะ ก็อยู่ในช่องของแม่น้องนิววันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะหลายผู้หลายคนก็ลงวัดลงว่าเนาะ อ่าเฮ็ดพระขาวพระน้ำเนาะ ทางห้องก็จะได้ออกหา ไปหาออกตลาดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเตรียมเนาะ เฮ็ดผ้าขาวผ้าน้ำหมักไม้หมักตอกแล้วบุญเดือนสามออกใหม่สามคำ
ใกล้เข้ามาเนาะ
อ่ากินบ่บกจกบ่ลงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นประเพณีลาวเนาะ ทางด้านศาสนาพุทธเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วคนละคนก็ ทุกครอบครัวเรือนเนาะก็ว่าไปได้พี่น้องเอ้ยต้องเอาข้าวลงไปหมู่อยู่วัด เนาะอ่าแล้วแต่ศรัทธาว่าซั่นพี่น้องเนาะอ่าทานหลายก็ได้หลายทานน้อยก็ได้หลายพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยพวกเฮาก็พุ่นละมื้อ วันที่ สองบ่บ่แม่น สองค่ำเนาะ
แอมสองของใหม่สองคำ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ สามสิบบ่บ่แม่นได้มื้อนี้
สามสิบเอ็ด
มื้อนี้ยี่สิบแปดบ่ เออมื้อนี้ยี่สิบแปดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ายี่สิบเก้า สามสิบนี่แม่นเฮาเอาเข้าลงเนาะ แม่นบ่
สามสิบเอ็ดพูดว่า
สามือมือมือสามค่ำเลยบ่เอาเข้าลงนะ
แม่น
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะกำลัง
มื้ออ่าสามสิบนี่ก็แม่น กินลาบซีนพี่น้องเอ้ยเนาะประเพณีบ้านเฮา
แม่น
ก็
ต้องมีลาภเนาะมีโชคมีลาภพี่น้องเนาะ อ่าทุกครัวเรือนนี่คือ ผู้ใดมาตุ่มมาโฮมมากินข้าวอยู่เฮือนเนี่ยป๊อโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคัก คือว่าอบอุ่นเนาะ
แม่
ก็เป็นคล้ายๆงาน ตรุษจีนพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่ากุดเวียดกุดจีนนี่แหละ เนาะทาง อ่าเฒ่าแก่เพิ่นตะกี้ก็โอ้แต่ว่าคนมา อ่ากินมาหยังเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ ถือว่าดีอยู่ในเฮือนในซานเนาะ
โดย มาค้ำมาคูน
ให้ มาค้ำมาคูนแจกเอ็งปองเอ็งเปาก็ว่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะเนาะ อันนี้โมเมนตี้เลย
เออ
<laughs> ประเพณีเฮานี่โมเมนตี้อังเปา
ไปนี่ฮะบ่มีอั่งเปา มีแต่จกเปา
ทางนี้ก็แมวนิวกำลังเฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้องเลยเนาะ
เออ
อ่าพันข้าวปุ้นมื้อนี้ปลาลุงเลยเนาะ
โดย
เป็นหยังไปบ่ได้นอกจากพันข้าวปุ้นพี่น้องเลย
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่ามื้อเช้านี้แมวนิวลงตลาดนัดใกล้ๆก็เลยบ่ได้ได้หยัง
อื ม โดย
มีแต่ซื้อข้าวปุ้นมากินพี่น้องเลย
อืม
บ่มีของกินห้ามเพิ่น
เจ้าคือบ่เฮ็ดแบบอันนั้น
หือ
อ่ากระทะบ้านนอกอะ
กระทะกระทะห้างบ่
กระทะห้างน่ะอ่าเฮ็ดคือกระทะห้าง เชฟเชฟกระทะห้างน่ะ
กระทะห้าง
เฮ็ด
กำลังดังแล้วนี่เนาะ
อ่าเฮ็ดแน่เฮ้ย
เอ้านี่แหละนี่เฮ็ดแล้วนี่นะหม้อห้าง
ได้เด้อนี่เอ้าเออ เฮ็ดแล้วก็โยนลงล่าง
ไปบ่
เออ
หาเก็บที่คลิปว่าหาเก็บ
เออ
พี่น้องเลยเนาะสูตรของแม่น้องนิว
โอ้เชฟน้อยมาแล้วพู
โอ้โจโจ
เชฟน้อยมาแล้ว
ผู้ช่วยบ่ผู้ช่วยสบายดีป่ะลูกนะลูกน่ะสบายดี
สวัสด
ยี่คิ้วน่ะตบมือ
ี
เยี่ยม เยี่ยมได้สะโอ้เยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อน โอ้ย
<laughs>
เอาคือดีตาคนหน่อยนี่นะ
อืม อืมอืมอืม
เออ
มันมีชิ้นหมูซ้ำเนาะ
แม่นบ่เพิ่นบ่ได้มาขายซ้ำเจ้านี่พี่น้องเอ้ยคนบ่เอาง่ายๆกับของกินบ่หลายเนาะ
อืม ได้
ก็เลยอากาศเป็นอากาศหนาวแน่บ่ดีได้ไร
อืม
แมวนิ้วก็เลยบ่ได้หยังก็เลยซื้อ ข้าวปุ้นเนาะ
อืม
ปุ้นแล้วก็ซื้อกุ้งหน่อยนึงกุ้งเพิ่นก็อยากเบิดนั่นแหละ
ได้ อืม
แมวนิ้วซ้ำซ้ำหันกะ
อีกกุ้งพี่น้องเนาะ
บ่ได้ออกตลาดตลาดลงเนาะ
ก็ ใส่กรอก อู้
โอ้ออกให้ลงน่ะ
กินบ่รู้ป่ะ
ระวังแม่วีเซฟแม่ เซฟนะสิวีเครื่องแล้วปะนี่น่ะ
อืม
ออกแม่
เอาไปลูกมันพอไหม พี่พี่พี่
เอออยากอยากอยากเอาตัวไหนเอาตัวนี้ตัวนี้โอ้นั่งลงก่อนครับ
อยากกินนี่ป่ะ
นั่งลงครับอ่า
อืม
หูกำหนายแท้
โอ้ ลายพันลูก
หูเป่าเป่าเป่า
อืม
เป่าเป่า
<laughs>
เห็นน้ำจิ้มก่อนแบบนี้ไปลงเลยเนาะ
อืม อืมแซ่บป่ะขอบใจเด้อ เอาเด้อ อืม อืมเอาให้ตุ้ยไปให้ตุ้ย ไปให้ตุ้ยเด้อลุกลุกลุก
เฮ้ย
ให้แม่ตุ้ยเด้อ ให้นิ้วให้นิ้ว อ๋อโทษไปหน่อย
มาแล้วได้ยังเอ้ยน่ะ ว่า ได้ยังฮะจ้าว่าเอ้ยมาถ่าแล้ว
ได้อาหารป่า
เอ้ยจะไป เห็นผู้สาวมาได้ได้อันนี้นะ
ได้อาหารป่า
เอ้ยคนจะสู้นี่ลุงเอ้ย
ได้อาหารป่า
ฮะ จ้าไอ้ เอ้ยมาดินน้ำวินเนอร์ยิ้มไปเบิดเรื่องแน่ ไปลุงไปลุงสิปักตีนลูก
ลุงปะ ของป่ามาจากเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ลุงจันโทรหายไปเอาเมื่อกี้นี่
ไป คือน่าเด้งเนื้อเนื้อเนื้อคือเรื่อยนะเว้ย จ้า ตั้งเดี๋ยวมาเลยคือว่าเห็นผู้สาวมาได้ได้อะไรได้ เอ๋ยจ้าจ้าอยู่ฮะ ฮะ
จะเอื้อไป
มามาขึ้นมาลูกหลานไหม
จะเอื้อไป
ขึ้นมามามาไหม ขึ้นมาลูก อึบอึบอึบเอ้ยเอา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 ต้องไปเอ้ยเอ้ย เอ้ย ใช่อ่ะสบายดีป่ะลุงนั่นน่ะอ่อนแอนสบายดีป่ะลุงน่ะ สบายดีเด้อมาดีน้ำน้องมาเอ๊ะเอ๊ะ โอ้มาใหญ่ทั้งไหนอ๋อตัว
มาใหญ่จากเซโปนพี่น้องเอ้ย้
โอ ไม่บ่นี่ตาว
ดาวบ่
ตาวใหญ่พี่น้องเอ้ย
แคบแคบ พี่น้องเอ้ย
ใช่ยังบ่ได้แคบซับ พอสิทาแคบอยู่คือแบกอยู่หั่น อืม
แม่นแม่นเอามาหมดเลย
เอ้า เราบอกว่าในได้จากพวกหาตาวกับหนูซื้อเจ้าเอามาไว้ครับบ่
บ่ห่วงเอาเด้อ
อย่าและเราสิแม่นให้เฮาหั่นแหละ เพราะว่าอยู่น้ำหันเด้แม่นบ่แม่นก็ให้เรามานำเอา เราไปส่งน้องเซอร์ปลาลุงเลยเนาะ เอาขึ้นมาเทิงอันหนึงให้ไว้ให้ลุงโจงอันหนึง มัดหนึง
รถแล้วแล้ว
เออกะให้โลดแล้วโลด อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนาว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  อ่าอันนี้คิ้วเลยเบิ่งนะนี่คิ้วนี่คิ้ว
มันบัดนี้
นาน
หนูอาหารป่า
โอ้ยังนี่
โอ้
โอ้
อาหารป่าพี่น้องเอ้ยครับ
อึบ
เอ้า
ยังแต่ตรงใหญ่
มันแก้ว
อ่า
อ้าวหนูนี่
มาไหนลุงจะมาต่อเพื่อนให้บ่นะ
อ่า
เนาะมันคักเนาะมันใหญ่คักเจ้า
มัน
อ่ะ
แม่คอยนั้น
อ่ะ
อืม
มันแข็งนั่นค่ะเอ
อืม
อ
พี่น้องไอ้ครัวกับหกเลยเด้อยังบ่ได้จัดระบงระเบียบอยู่เนาะ
อืม งาน
น่ะ
พริกพาย
พริก
หนูเพิ่นเผาไว้บ่
เออมันเผาแล้ว
เผาแล้วเนาะ
อืมให้แบ่งให้ตู้หน่อยเด้อ
อืม อืม
อืมแบ่งไม้ตู้แน่
เออเผาแล้ว
อืมเผา อืม
แล้วยันมันเน่าวะ เออแม่นแล้ว
ตาย
เพิ่นบ่มักหนูบ่
บ่เราผิดกันกับหนู
อ้าวพญาลาว
เออ
ได้ที่เมื่อได้อยู่บ่สลุง
เออ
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 เอาใส่ถุงดิแม่
เราเอาแต่ไหนมา
เอ๊ะกุ้งบ่กินอ่ะ ได้กินหรือบ่
เออ
เออ เราบ่มักกินหนูพี่น้องเอ้ย
เนาะ อืม
จักโตของแม่
ยังก่อน ผู้ผิดหนีโลด
เราย่านหนู
อืมอาหารป่ามาจากเซโปนพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ปลอดสารพิษ เพิ่นเผามาให้เลยเนาะ
มก มกเอาบ่เฮ้ยค่ะเพิ่น
ไผนี่เผาให้เนาะเคยล่าบ่จัก
นั่นสิ
อืม
เราเผาอยู่พุ่นแล้วยามมันเน่าสิบ่
อืม หนึ่ง
เจ้าเพิ่นให้เพิ่นเผาเลยจัก
หนึ่งเอาบ่
อืม
ท่านอันเพิ่นจุกโคจุกลุยได้จ้ะ
อืม
เพิ่นจุลุยเพิ่นเอาแล้วบ่
ฮะ
เย้ยเพิ่นก็แบ่งกันแหละแล้วจังบอกให้เฮาเอา
อ่า
เออ เมียนบ่ตัวโนโนคือบ่แม่นแท้
เมียงซะ
หนูแหล้ว
จักแม่นหยังแล้ว
โนบ่
อืม
อืม
น่ะมันอยากเปื่อยเลยเนาะ
อืม
ต้องเฝ้าเฮ็ดกินแล้วแหละ
เด้น่ะ
อืม
ให้ประตูหนึ่งสามตัวนึง
อืม
แช่ตู้เย็นไว้
เออเอาแล้วแล้ว
อืม มันก็แบ่งให้แล้ว
เออมันพอเด้อแม่ให้เราจุกนึงค่ะ
เต้า อ่าอันนั้นให้แล้วอันนั้นน่ะ
ไว้มัดนึง
ไว้ให้มัดหนึ่งแล้ว
ไหน
ให้ประตูแล้วให้ลุงอยู่แล้ว
ช่างมัดจะอะไรนะ
สี่บ่เฮ้ย
สี่มัด
เออ หากว่ายายกันพุ่นพี่น้องอีกนี่หลายคน
อืม
ชอบกว่านี่หมู่
เมื่อพอดีได้มือแกงใส่คนเข่าค่ะ
เออ
อืม
มาเลยนะ
อืม แล้วแต่บาดเลย
เดี๋ยวมันก่อน
ที่เขาอยู่น้ำได้บาดเนาะ
มาสามารถมากินข้าวก่อนมาตุ้ยเอ้ย
ตัวไหนไปเวียกได้นี่
ไปไปกินข้าวกินน้ำก่อน
อืมเขากินน้ำก่อนตัวหน่อยไปหับไม้หน้าน้องไว้บุญเพิ่นเด้อนี่ ก็จะมาส่งไม้เอารถไถไปแล้วบาดนี่ตอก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 ไปแล้วนี่
เออ
แกพักกระจาดแกไม้มา นั่งเลย อืม
ลูกนั่นนี่
เออระวังจกได้ลูกอ่ะ
เป็นไงบักนั่นออกมาอีกแหละ
พออันนั่นก่อนนั่นก่อนก็ได้
มาเลยมาเลยปู้ลมก็ลมบาดนี่พี่น้องเอ้ย
มันยังบ้าง
มามามาเลยมาเลย กิ๊กกิ๊กกิ๊
แม่ใจนะเอ้ยพี่ลูก
เออ
เออ
ไปโรงเรียนเนี่ยวัดที่ที่จะกับคน
นี่ไปโรงเรียนหรอบ่เออนิวน่ะ
อันนี้ไปโรงเรียนแล้ว
ข้าวคุกได้ลูกละ
ไปแล้ว
คุกได้ลูก
ตายอันนี้ได้ดูเงินนี่ว่ะ
ไปสู่กระบ้างดุมกันนั่นน่ะ
คุกคุก
หามันได้ดูมึงไง
เราอยากกินกุ้งเราอยากกินกุ้ง
เดี๋ยวข้าว เดี๋ยวข้าว
โอ้โห
เราอยากกินกุ้ง
มาพากินต้นมามานี่เอาก่อนนะ นี่
เออ
โอ
ลุงให้ลุงให้ได้
คุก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 
้
ลุงให้ได้ลุงอ่ะ
เราอยากกินกุ้งแบบ
ลุงหายได้ลูก อืมแล้วอยากกินกุ้งแล้วลูกวะ
ไปล้างมือไปลูกไปล้างมือกันตีนนุ่งกับเสตีนตีนเรา
เออล้างกระซ้ามันเด้อ
ทุกกันทุกกันเออ
อ่ะทุกก่อน ยิกกิ้ว
ลุงมึงไง
ตบมือ เยี่ยม
ปัดปิดปาก
ปิดปากโอเค
พอตู้ให้เลยพอจะได้กินน้ำหมากน้ำข้าวเนี่ยจะหาว่าคนไหน
<laughs>
เอาไปล้างมือ
อ่า
ทางมือน้ำป้าก่อนลูก
มาแม่พี่ไหนเนี่ยพี่เด้อนั่งเด้อมานั่งลูก
มามาพี่น้องเอ้ยบางร่มนี่ก็นี่บอลบางร่มไม่ตุ้ยกะ
บ่ได้ โย่
โอ้ยมากระจาดเราอยู่เออล่าง
อืม
กำลังสั่งพักกระจาดมาอยู่พี่น้องสั่งมากับเพื่อนน้องไว้บุญเพิ่น
ลงบ้าง
บรรทุกมาบัดเดียวแต่ว่าเฮาสั่งแต่เฮามันน้อยเพิ่นบ่มาส่ง
มาลูกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
อ่ะ
ของไก่หน้าบ่ตัวนี้ของเจ้า
ของ
ของเจ้า
อืม
เพื่อนบ่ให้ตั้งไว้ก็ได้บ่พอ
โดย
มาเด้อ
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเออมาตู้ดาวหน่อยมาตุ้ย
มาเด้อมาเด้ อป้าลุง
เออสบายดีมาเริ่มมาตู้ลาวเอ้ยมา
เอ้ ย
อ่า
กินปั้นกับปุ้นเด้อกินปิ้งไก่น่ะเป็นลงไปตลาดบ่ได้นาง
เพิ่นว่าโอ้ยแม่ตุ้ยกินแล้วขอยบ่กินบ่ได้น้ำลาว
ดีแล้ว
คอยถ่ายแล้วกินจ้ำกระปูให้เบิ่งอยู่แล้วว่ะ
อ่ะย่ามาพี่ลุงอ่ะย่ามาพี่พี่ลุงจงเลย
เออจังไงแล้วกับฝนตกนี่แล้วก็เอากระปูให้กินได้นี่อันได้กระปู
เออ อ่า
บาด
ได้นี่
บาด
มามาเออเนี่ย
ถ้าว่าได้ไปแถวเขตดงเห็นนี่ซื้อกระปูแดงมาให้อยู่
แม่น
ปูคายเนาะ
อืม
แล้วแม่ไปเอาถ้วยมา
มาตำจ้ำกิน
ปูมาตำ
เบิ่งเด้อลุงเออครบเลยลุง
แจ่วมาค้างในที่แจ่วยานั่นเนาะ
อันนั้นจะจำน้องเอง
ลุงว่าเห็นเออ
เออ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 
เออยามันคุบ เออเยี่ยม
อืม
มามามาบ้านนี้พี่น้องเอ้ย
อืม กินข้าวความผ้ากินปลาความตอนเด้อพี่น้องเด้อ ข้างตด
แม่แย่งกีตาแล้ว
ตดผัวขอโทษ
อยากใส่มือเลยนะ
เพิ่น
ข้างกกม่วง
กินถึงจะได้ว่าได้มื้อนี้
อ่า
อยากใส่มือเลยอ่ะยับเข้ามาไม่ลุงนะ
อืม
เออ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 
ยับมายับมาเออป้าลุงก็ได้เออ
มาเด้อป้าลุงเอ้ย
กินกินไม่ตุ้ย
เออเอาละลุงละเอาละ
อืม
อืมใช่สูตรแม่จอยแล้ว
อืม
เช้า
อืม
ลูกเคยกินง่ายได้
อืม
เนาะ
มือดำจะไม่อาย
กินเลย
มามาพี่น้องมา
เริ่ม
เราก็ตั้งกล้องก่อนยันบ่ทันไม่ตุ้ย
ตั้งไว้เด้อ จับอยู่หันได้จ้าน่ะ
มามาพี่น้องมา ไป เอามือก่อน
ได้หรือเปล่ามัน อ้าวอยากได้ยังจัดให้อ้าว
ที่บนมาไปที่แล้วเออ
กับพี่เออพี่ไทยได้
เออพี่นี่แหละ
มันก็เหมาะเจาะแล้วนี่เนาะ ได้มันมากแล้วก็เผายามหนาวนี่เนาะกินไทย
อืมพอเราไว้หน่อยกันนะครับฮะเคยเมื่อที่ก็ไปซื้อมันมือแท้ของไปซื้อ
เป็นดีบ่
แค่
อืม
ตัวเด่นั่น
มันบ่มี
เนี่ย
มันเห็นของแม่นความเจ้า
มามาบัดนี้ปลาลุงเลยเนาะกินข้าว
นี่เราให้แบบเนี้ย
ได้พอแขกได้สะ
ไปแล้วบ่โลดดีแล้ว
แขกไปแล้วไปแล้ว
ได้แล้วเราไปหมู่แล้ว
เรากินน้ำลัง
วาดนะ สูตรหน่อยนะ
ที่นี่น้องเพชรอ่ะ
คุณบอกเอาข้างหน้าบอก เออ
อ่าเบอร์กินละยับเข้าไปได้ลุงเอ้ย
เออรู้สึกว่าเขาทำ เวลาเขากินของเขากันนั่งกินต้องกล่องไผ่
หนาวคือ
เว้ยคืนนี่
หาก็รู้สึกว่าตัวเองเฒ่า
โอ้รักซีแล้วคือไปหน่อยปอดเลย
อันนั้นยังว่าหาก็รู้สึกว่าตัวเองเฒ่ารักชียังหาก็รู้สึกว่า
อืม
จะทำได้ดุงกัน
เออแล้วก็เลยยินผู้เฒ่าบอกเลยว่านั่งกินไผ่
มันเห็นไงเนี่ย มันเด็กเมื่อหักบอกลง
อ่า
กิน
ก็เจอเมื่อฉบับบ่
อืมแต่ว่าบ้านน้อยแล้วนะบ้านเรา
อืม
เลยมาแล้วบ้าน
อืม
ให้มันหน่อยสิ
มันมีสองบาท
มีสองบ้าน
นั่นนะ
เมื่อคืนนี่ฝันสู้เฒ่าอยู่
ลูก ที่เฒ่าไปเลย
มึงยินบอลก่อยว่ามือบุญเพื่อนโรงเรียนน่ะ
สู้เฒ่าฮะ
ชาวอัน
อืม
อีนายยอดเมียแต่ท้องแต่ไอ้กระพูนกระพินน่ะ
ใช่บ่
อยู่รถโตนะห้องรถก็ต้มไผ่บ่ห่อกันดีว่ะบ้านโตว่ะหัวได้เรากะ
เอาอย่างเด้อ
โคตรพวกในลุงจง
ล้มออกมา
บุรมหรอกเด้อ
ล้มไม่แบบ มีกล้องที่มึงล้มน่ะ
อืมอันนั้นได้เฮ้ย อันบาน
บ่ต้องหาแล้วกินแล้ว
ปีใบซอย
หาว่าตุเลย
อืมอยู่ห้อง
อืม ไม่ได้เพชรเลย
อันบ่หลวงหลวงมันคือบ่เห็นไปหาเงินบ่
บ่เราไปเราเป็นมุมอ้ายด้วยเหรอ
อยู่ไหน
ไม่เป็น
เออ
ได้งานอยู่พุ่น
พอยามเวียกเพื่อนยามจ้างแล้วเพื่อนสิมา
ยัก
เอ
ยักเรามาหรอกเราได้งานอยู่พุ่นเลย
อ เก่าคือว่ามาที่อยู่ที่ตลอดนะ
มาพี่น้องเลย มีกุ้งมี หมูยอมานี่เนาะ
เราไปเฮ็ดเพื่อนเฮ็ดอย่างเรื่อยเรา
บ่มีหมู
ก็เราก็ไม่ได้เฮ็ดอีก เราไปพุ่นเลย
ผมเล่นว่ะ
หมากหนึ่งเด้อเพิ่นเฮ็ด อืม
ลุงเรากิน ทำเลยใส่บ้างพริกเลย
อืมหมากหนึ่งได้เพิ่นน่ะ
แห้งๆเนาะ
อันนี้ญาติว่า ไม่ตุ้ยเพชรเลยไปเลยใส่เพชร
อืมอืม
อันนี้ก็ อืม อืม ตัวที่ถอยออกถอยออกบ่
เฮ้ย หนาว
ห้องปลาลุงไปห้องปลาลุงไป
ตู่บนน้ำมันก็ตู่อยู่น้ำเนาะ
ไปปลาลุงไปดูเออ
หามาสิ
เอาแล้ว
เราบ่ทันได้ออกมาหรอกเนาะ
เราอยู่ในห้องปะ
ออกเลย
ออกออกมันอุ่นเลยเนาะ
ออกปะ
ตากแดดเป็นตากแดด
อืม
ชุ่ม
จับมาแล้วก็
ตากแดดแล้วจะมีแห้งเนาะ
อืม
นอนอยู่หน้าไม่แต่เย็นอย่างเดียวแล้วเนาะ
แม่
ว่าคุณสิห้องว่าทางพวกรายการเพิ่นจะออกแน่เนาะ น่าเคยว่าอยู่บ่
อืม
ตั้งที่
บอกนะ
อืมอันนั้นน่ะครับ
เด็กกินข้าวก่อนก็ได้
นี่แหละ
อืม
เด็กกินข้าวก่อนก็ได้
เอาปะ
จะเราหายไหมเลยไปครับเวลา
อืม
ไป
เฮ้ย
อืม
แซ่บบ่ ห้องสู้ลาวเนี่ย ห้องก็ได้บ่
ห้องแล้ว ห้าปากเขาอยู่
อืม
เต็มปากอยู่เนาะ
อืม อื อืมเข้ากันมาเนี่ย
ไปไปใส่พี่น้องเลยเนาะ
เข้ากันเนาะ
เลยเนาะ
เลย
จบเลยบาทนี้เวลากินเลยพี่น้องเลย จบไม่บอกประกาศให้คำใหญ่บางในวินเนอร์กัน เอออาวินเนอร์สบายดีป่ะลูกกันหน่อยสบายดีสบายดีก็บ่ได้เห็นบ่แม่ว่าแล้ว คือหลายโบดสบายดี
นางเอ้ยแม่จอก มาแม่ตู้ไปลูก
แค่ จบไปลูกละ
แข่งเข่าแล้วป่ะ
แค่นะลูกเจ้าตั้งเขาบอกเลยลูกเด้อไปซะพี่น้องเลยเนาะ
ยอด
แค่ตัวนี้
กาซิลาเด้อ
มันจะมาอื่นตัวนี้
เนาะ
อย่าเฮ็ด
ข้าวกินน้ำ
ไปแม่ลูกไปแม่แม่แม่พุ่น
จอก
จอกนั่นเด้อ
บอกเขาล้างมือนี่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 ตั้งเขาบอกอยู่น่ะนะ
น่ะคอยคือเจ้านี่ เจ้าหมากนึงกินนี่คอยเอาเครื่องนึง
เฮ้ยหมากหมากแรงนี่เฮาน่ะ
แดงกับมันเพชร มึงเห็นไหม
เออมาตู้เลยน้ำแล้วเนี่ย บ่น้ำแล้วก็ได้ที่ไหน
มาแม่แม่แม่กินอะไรนั่งอืมเด้อมันน่ะอิ่มมันแน่
ลุงคอได้บ่ลุงน่ะ
เฮ้ยมือหลำมันยังจี้กันเนาะ เอาไปขอดมันเลย
เออมือคนดุนะ
อืม
ไปไปไป ไปเบิ่งเราจะกินได้ไรลุงจงนี่ อย่าแล้ว
กินนะ
เออมาถามเบิ่งมาให้ยาบาดนี่
อยากกินเลย
อยากกิน
เรายังบ่สิ้นคือมีตุ้ยได้ว่าเราก็โดนมาพ่อกล้องเทื่อนึงพี่น้องเลยเนาะ
ไปซะโอเคจะปลาลุงเลยเนาะสำหรับคลิปนี้กาซิล่าเด้อเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าปลาลุงเลยเนาะคลิปนี้สบายดี
สบายดีบัดสกุลทุกคนเด้อสบายดี สบายดีสบายดีสบายดีตุ้ยเด้อบ๊ายบายพี่น้องบัดสกุลทุกคนเด้อ